เริ่มต้นเดินป่าเราต้องพกอะไรบ้าง สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ อันดับแรกเลยก็จะเป็นตัวที่สำคัญที่สุดก็คือเต็นท์ครับ ตัวนี้ผมใช้เต็นท์ของ เค ทู นะครับ ตัวที่สองจะเป็นแผ่นรองนอนครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เป่าลมได้ของ Thermarest ครับ ตัวที่สามตัวนี้จะเป็นถุงนอนของ Nordisk ครับ ตัวนี้อุ่นมากเลยครับ ตัวที่สี่ขาดไม่ได้เลยครับ เวลาเราเมื่อยเราอยากเอาไว้นั่งก็คือจะเป็นเก้าอี้ของ เค ทู ครับ ตัวนี้เบามาก ส่วนที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างก็คือ หมอนครับ หมอนของ Thermarest ตัวนี้เบามากแล้วก็นิ่มสบายหัวเลยตอนนอน ส่วนอันนี้เป็นเป้น้ำนะครับ สามารถเอาไว้ใส่ของจุกจิกได้แล้วก็น้ำหนักเบาพกพาสะดวก และที่สำคัญที่สุดเลยขาดไม่ได้เหมือนกันก็คือไม้ trekking ครับ ไม้ trekking pole ตัวนี้สำคัญมากเลยเวลาเราจะขึ้นทางชันหรือว่าทางลงเนี่ยครับมันจะช่วย save หัวเข่าได้ดีเลย และสิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างก็คือกระเป๋าครับ กระเป๋านี้จะเป็นของ Gregory นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่รู้สึกว่าจะห้าสิบห้าลิตรนะครับ กระเป๋านี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าถ้ากระเป๋าที่ดีเนี่ยมันจะช่วยกระจายน้ำหนักช่วยแบบทำให้เราสะพายไม่เมื่อย แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ อีกอย่างคืออุปกรณ์เอาไว้ทำอาหารครับ ก็ต้องมีตัวนี้ก่อนหัวแก๊สครับ เอาไว้ต่อกับแก๊สซาลาเปาอันนี้ ใช้เป็นแก๊สซาลาเปาอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอันใหญ่ก็จะใช้ได้นานขึ้นแต่มันก็จะหนักหน่อย แล้วก็ตัวนี้ไว้ทำอาหาร มันมีทั้งหม้อมีทั้งกระทะเล็กครับตัวนี้มีหลายอย่างเลยตัวนี้ แล้วก็น้ำหนักเบาเลยครับ แล้วก็ไฟฉายคาดหัว เอาไว้ใช้คาดหัวตอนคืน แล้วก็ไฟอันเล็กเอาไว้เอาไว้แขวนในเต็นท์นะครับสองดวง แล้วที่ขาดไม่ได้อีกตัวก็คือพัดลมพกพาครับ ขาดไม่ได้เลยตัวนี้ แบตหนึ่งหมื่นแอมป์ใช้ได้นานด้วยครับตัวนี้ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า เสื้อกันฝนอะไรอย่างเงี้ยครับ เสื้อกันหนาวอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พวกของใช้ส่วนตัวครีมอาบน้ำยาสระผม ยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เราต้องเตรียมไป ก็จะเป็นของใช้ส่วนตัวที่เหลือ เน้นเอาไปน้ำหนักเบาก็ดีครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องแบกเยอะ ยิ่งน้ำหนักเบามันก็ช่วย save เราเยอะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจอุปกรณ์ตัวไหนหรือว่าอยากรู้ว่าตัวไหนมันดียังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับ แล้วก็ผมจะทำคลิปบอกไป ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีการใช้งาน มีข้อดีข้อเสียแบบว่าเป็นยังไงนี่มันจะต่างกันมากครับ เวลาเลือกซื้อเลือกดูอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรอบหน้าบอกแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบคลิป แล้วถ้าเกิดสนใจข้อมูลเกี่ยวกับการเดินป่า ไม่ว่าจะไปเดินป่าที่ไหนหรือว่ารีวิวอุปกรณ์เดินป่าต่างๆ สามารถติดตามได้นะครับ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วรอบหน้ามาเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ